อ้าวน้องมาทำอะไรเนี่ยนี่พี่เพิ่งซื้อบ้านใหม่นะเนี่ยดูดิคืนนี้ก็ บ้านใหม่พี่เองนะครับดู เดี๋ยวหาว่าไม่ใช่บ้านพี่เนี่ยพี่เอารถมาจอดเลยนะเนี่ยเนี่ยดูดูดู เดี๋ยวมามามาชมบ้านนี่มาเดี๋ยวรอนานรอนานเกิน ตรงนี้ก็จะหกเป็นหกห้าศูนย์ของพี่นะครับแล้วก็จะเป็น อาร์ สิบห้า นะครับนั้นถามว่ารถใครนะครับพอดีว่าเอ่อรถตากล้องนะครับเพิ่งซื้อมาเดี๋ยวดูตากล้องคนใหม่ตอนนี้ชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับ ชื่อไต่ครับเป็นตากล้องช่อง
ครับ
ที่ช่องอะไรนะ
วันนี้พี่ก็จะพาทุกคนมาชมบ้านพี่นะครับวันนี้ว่าเพิ่งซื้อมาใหม่
เฮ้ยเพื่อน
เอ้ยนี่บ้านนายเหรอ
เออ
เอ้า ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านเรา
เฮ้ยบ้านเราเองทำไม
เอ้ย ยืมยืมแป๊บนึงยืมบ้านแป๊บนึงแบบจัดฉากเลย
เออเออเออ
ก็วันนี้เราก็มาเที่ยวบ้านเพื่อนนะครับอันนี้หมู่บ้านนายชื่อว่าอะไรนะ
พีมิโอเล็กเดี๋ยวพีมิโอเล็กฮิ ว
The The พี วี โอ เล็กฮิวเอ้ยเราลืมเปิดพีไฟไอ
ใช่ใช่
พี ที เอ็กซ์ ว่ะเพื่อน
อ๋อเหรออ๋อนายปิดไม่เป็นเหรอปิดนี่
ปิดไงวะ ไม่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 เพิ่งซื้อมายังไม่เขายังไม่อธิบายเลย
อ๋อเหรอ อ๋ออันนี้อย่างงี้บิดบิดไปทีนึง
เออ เออ อ๋อก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาพาชมหมู่บ้านเนาะแบบชิวๆกันเที่ยวชิวๆ
ชิวๆเหรอชิว
เอ้ยเราจำได้ว่านายแบบตอนแรกที่แบบเออที่เจอกันแบบหุ่นนายแบบ
ๆอ๋ออ๋อ
หุ่นหมีเลยไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมนายถึงลดได้ขนาดนี้วะ
อ๋อเราเข้าฟิตเนสน่ะ
อ๋อฟิตเข้าทุกวันเลยเหรอเอ้ยนายมีแรงดันใจอะไรวะ
ใช่ใช่ใช่ แรงบันดาลใจเหรอก็มาจากที่พ่อแม่อะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
แบบ
แล้วเริ่มเริ่มตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
เริ่มตั้งแต่เดือนสิงหาเมื่อปีที่แล้วครับ
ไอ้ลองขึ้นรูปให้ดูดิแปะให้ดูหน่อย
อ่ะ
เออแปะเออมึงมึงมึงไม่เคยออกช่องอ่ะ
ไม่เคยออก
แปะอย่างนี้ดิเพื่อน เออ เออก็ตอนนั้นก็หุ่นเอ้ยน้ำหนักเท่าไหร่ต้องถามงี้
ตอนนั้นรู้สึกจะประมาณ ร้อยร้อยสิบสามสิบสี่อะไรประมาณนั้นเลย
จริง
อืม
แล้วตอนนี้เท่าไหร่ละ
ตอนนี้เหลือประมาณเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้า
ฮะเจ็ดสิบสี่เลยเหรอเอ้ยมึงมึงขี้โม้อ่ะเนี่ย
เออ ไม่ขี้โม้พูดจริงๆเครื่องพังเครื่องพัง
ไม่ขี้โม้เครื่องชั่งน้ำหนักมาดิเครื่องชั่งน้ำหนักดิกูล้อเล่นกูล้อเล่น เราไปหาถ่ายรูปเล่นกันดีกว่าเพื่อน
อ่ะได้ได้ได้
เราจะขี่รถคันไหนไปดีอันนี้ก็อันนี้รถไหนมาเนี่ย
รถเราเองรถเราเองทำไมเนี่ย
ไอ้เหี้ยคลิปยูทูบเหี้ยอะไรวะ
ไอ้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้รถที่ที่ที่รุ่นมาแหละ
อันนี้เหรอเอาวันเอ็มทำไม
ยังไม่จะตอบไม่ได้แล้วจริงไงเอาวันเอ็มเลยเหรอ
เออเอาวันเอ็มเลยโอ้
เอาเหรอ อันนี้กี่สูบวะเนี่ย
อะคันนี้เหรอ รวมแล้วห้าสูบแน่ๆโอ้โหห้าสูบเลย
อันนี้ก็ดูเลยเหรอ เพื่อนนั่นรถอะไรอ่ะ
อ๋อรถเราเองรถเราเอง
เอ้ย อันนี้คือรถอะไรครับผม
เอออันนี้เขาเรียกว่า Honda Jazz ห้าสิบครับผม
Honda Jazz ห้าสิบเหรอ
ใช่แล้วครับ
อันนี้ปีไหนครับเนี่ย
อันนี้ประมาณปีหนึ่งหนึ่งเก้าแปดแบบประมาณแปดห้าแปดหกครับผมประมาณ
กี่ปีแล้ววะ
ก็ สามสิบประมาณสามสิบปีสามสิบกว่าปีได้ประมาณนั้น
สามสิบกว่าปีเลยเหรอโอ้โหเย็ดเคกูยังไม่เกิดเลย
ใช่ครับผม
ก็คันนี้ขี่ไงเป็นคลัตช์ใช่ไหม
เป็นคลัตช์ครับผมนี่มีทั้งหมดห้าเกียร์ครับ
ทำไมมึงสุภาพจังวะ <laughs> โคตรสุภาพเลยไหนกุญแจครับพี่
เอา อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปมึงหลวงคลิปมึงติดเหลืองไง
อ๋อ เดี๋ยวคิดว่าติดเหลืองเดี๋ยววันนี้พี่ก็จะมาแซดอะไรวะอะไรแจ๊ดแจ๊ดวะ <laughs> แจ๊ดห้าสิบใช่ไหม
ฮอนด้าแชทอะ
ไอ้ฮอนด้าแจ๊สมันมันเป็นรถรถรถยนต์ไม่ใช่เหรอ
เออ
ใช่ไหม
ปกติคันนี้เป็นห้าสิบซีซีครับผมแต่ว่าผมไปยกเครื่อง
ไปแตะเครื่องมาใช่ไหม
ใช่ยกเครื่องมาใหม่เป็นเครื่องร้อยห้าสิบครับ
โอ้เครื่องร้อยห้าสิบ
นี่กุญแจที่ใส่กุญแจอยู่ข้างๆนี่นะครับผมเนี่ยนี่กุญแจใส่ไม่ได้ด้วยเสียเบ้าเสีย
สตาร์ทไงครับพี่ ยี่เรามึงจริงด้วยแหละ
เออ
นะนะสตาร์ทเนี่ย
สตาร์ทครับผมสตาร์ทนี่เลย
อ้าวดับทำไมดับอ่ะเครื่องแรงจัดใช่ไหม
อ่า ต้องต้อง มันเป็นคาบูครับผมก็ต้องเบิ้ลหน่อย
อ๋อ
เทพไฟคุณโคตรเท่ครับผม
เฮ้ยแม่งดังจริงว่ะ
คนน้ำคนน้ำคนน้ำ
อ้าวมีระบบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ระบบดับเครื่องอัตโนมัติด้วยไหม
เออระบบเครื่องอัตโนมัติ
เออ ไอ้เหี้ยรถไหนแม่งหรูอ่ะ
มันเป็นไงล่ะโอ้
ไอ้เหี้ยรถสามรถสามสิบปีมึงแบบดับเครื่องอัตโนมัติอะทุกคน <laughs> ก็เลยปะเดี๋ยวเราไป ตรงไหนดีตรงสระน้ำใช่ไหมเพื่อน
เออเราไปสระน้ำกันเลยดีกว่า
แล้วเราขี่หกห้าศูนย์ไปได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ไม่โดนด่าใช่ไหม
ไม่โดนด่าครับผม
โอเคเพื่อน
เดี๋ยวโดนชาวบ้านเขาปาเศษหินใส่ครับไม่ต้องกลัวเลย
โอ้แล้วนายขี่รถอะไร ซี ซี เอ็กซ์ ใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเคครับเพื่อนไป ไปเลยไปเลย อันนี้ที่จอด วี ไอ พี นะครับก็มีคันเดียวที่จอดได้มาแบบ <laughs> ซีรีส์อะไรวะซื้อแบบบัตร วี ไอ พี มาแล้วไปเพื่อนพาเราไปทัวร์หน่อยเพื่อน
อันนี้ก็เป็นสระน้ำที่กำลังทำอยู่นะเนี่ย
เอาตรงนั้นเราเคยไปเล่นไม่ใช่เหรอเขาปรับปรุงแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่เขาปรับปรุงใหม่
อ๋อ
ดีขึ้นไงอัปเกรดอัปเกรด
อ๋อโอเคแล้วตรงนี้คืออะไรครับผม
อันนี้เป็น แบบเหมือนที่ให้อาหารปลาเป็นจุดชมวิวสวยประมาณนี้แล้วตรงนี้ก็เป็น
จุดชมวิวเหรอเอาเวลาลอยกระทงลอยตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่ตอนลอยได้ลอยได้ครับผม
ลอยได้ด้วยเหรอ อ๋อ กระดาษเหรอเขาเอากระดาษมาใช่ไหม
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว กระดาษจมไปอ่ะจมไปเลย
โอ้ตรงนี้ก็เป็นแบบอะไรว่าจุดชมวิวใช่ไหมหมู่บ้านนี่คือน้ำตกอืมเฮ้ยที่น้ำตกไอ้น้ำพุ
อืม เอ้ยน้ำพุน้ำพุน้ำพุ
น้ำพุไอ้น้ำตก โทษทีอ้าวแล้วสมมติเราจะซื้อบ้านอย่างเงี้ยแม่งราคามันจะแพงกว่าไหมเพราะมันติดแบบมัน
ราคาเออละ
มันจะติดอ่ะใช่ไหม
แพงกว่าแน่นอนครับผมเออ
อ๋อ
หลังนี้ก็ตอนนี้น่าจะอัพเป็นเกือบยี่สิบล้านแล้วหลังนี้
เฮ้ยยี่สิบเลยเหรอเพื่อนเอ้ยถูกเกินว่ะ
เราเราว่าอูเราว่านายซื้อได้สบายอยู่แล้วแหละโถ
ตังตังแบบตังเราเยอะเกินเออ
ใช่ใช่ตังค์เยอะเกินอ่ะ
มันมีที่ไหนอีกเพื่อนนอกจากตรงนี้
ฮะ
นอกจากตรงนี้มีที่ไหนอีก
มันจะมีสนามเด็กเล่นตรงนี้
อ๋อแบบเอาแบบในหมู่บ้านเลยแล้วกันคือ
ใช่ ในหมู่บ้านเนาะ
นอกหมู่บ้านมันจะมีอะไรนะสนามฟุตบอลใช่ไหม
สนามฟุตบอลฟิตเนสแล้วก็สระว่ายน้ำ
อ๋อ แล้วตอนนี้มีฟิตเนสไหม
ตรงนี้ฟิตเนสข้างบน
อ๋อนี่อ๋อใช่กูลืมได้ไงวะ <laughs> ไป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 พาไปทัวร์ต่อแล้วปกติตรงนี้มันทำใหม่ไหม
อันนี้ทำก็หลายปีแล้วนะอันเนี้ย
เอาเหรอ
ไม่ได้ทำใหม่เลย
อ๋อปกติเราไม่เคยเดินเลยไงเราก็แบบ
เดิมๆอ๋อ
มาแบบเล่นน้ำปกติตั้งแต่นั้นอ่ะเอออันนี้ราคาหลังหลังอะไรเนี่ย
ยี่สิบล้านยี่สิบกว่าล้านมั้งน่าจะใช่
ยี่สิบล้านเลยเหรอ
ใช่
โอ้มีห้องกี่ห้องแล้วน่ะ
ห้าห้องหกห้องหมาย
ห้าห้องหกห้องอ๋ออยู่ได้ทั้งครอบครัวเลย
ห้องนอนอ่ะ ใช่ใช่ครอบครัวใหญ่ๆเลย
เออเดี๋ยวเราแบบอะไรวะหนึ่งล้าน sub ก็จะมาซื้อบ้านที่นี่อยู่แล้วก็เปิดสตูดิโออยู่ที่นี่เลยละกันเอาไว้เอาไว้
ก็ขอให้กดไลค์กด sub กันเยอะๆนะครับผม
เออนี่ใช่ใช่เพื่อนเนี่ยดีมากดีมาก ไปไปไปเลยเพื่อนเราเราไปทัวร์ต่อเลย
I might lose my mind. Waking when the sun's down, riding all these highs, waiting for the calm down. Walk the streets of me, I'm doing decently, just glad that I can breathe. Yeah, I'm trying to realize it's alright to not be fine on your own. Now I'm shaking, drinking all these coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you.
คือวันนี้ก็มาเที่ยวหมู่บ้านเพื่อนนะครับก็เดี๋ยวในอนาคตอาจจะมา เออซื้อบ้านทั้งหลังแบบสร้างสตูดิโอนะครับแบบก็เลยเพื่อนวันนี้เราก็มาเที่ยวบ้านนายนะโอเคเพื่อนอ่ะแล้วแล้วไหนไหนนายลองบอกว่ากดไลค์กด subscribe ให้เราหน่อยดิแบบสไตล์นายอ่ะ
สไตล์นายนะ
เออสไตล์นาย
ก็ต้องขอขอบคุณกอบใจกอบใจ thank you นะครับผมก็สำหรับใครที่มากดไลค์กดแชร์นะครับผม ก็ต้อง พูดอะไรต่อดีวะเนี่ยกูพูดไม่ได้เฮีย
ติดตามช่อง
มัน
Spider X วัน นั่นหน่อย
อ๋อต้อง
เออ
ก็ ก็ต้องขอบคุณขอบใจทุกคนนะครับผมที่มาติดตามช่องสไปสไปเดอ ร์
Spider X วันเนอะ
สไปเดอร์เอ็กซ์ วัน นะครับผม
มึงมึงมึงโอเคทุกคนวันนี้ก็ไปแล้วไปเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับบ๊ายบายจุกรู
Perfect. Perfect. Perfect.